ที่ทราบข่าวว่าเขาไปซื้อโทรศัพท์ iPhone นะคะ หลังจากที่เงินทางบ้านเราอ่ะหายไปนะคะ ก็มีการไปซื้อโทรศัพท์ ให้กับตัวเอง แล้วก็โทรศัพท์ ให้เพื่อนด้วยนะคะ ก็โซนนี้จะเป็นด้านด้านด้านหน้าของร้านเรานะคะ ซึ่งถ้าเขาเดินด้านด้านข้างนะคะ ซึ่งเขาก็ยอมรับนะคะว่าเขาเดินเข้าด้านข้างแล้วก็อ่ามาด้านนี้ค่ะ แล้ว ถ้าโซนนี้ก็สามารถเดินเข้าไปถึงตัวกลางบ้านได้เลยค่ะ เพราะบ้านเราเป็นชั้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นห่อห่อผ้าห่อผ้าแบบนี้ค่ะ ห่อผ้าม้วน
ก็คือเงินเจ็ดแสนที่อยู่ในห่อผ้าสี
ค่ะ อยู่ในห่อผ้าแล้วก็ยัดใส่ไว้ด้านนี้
แต่ตอนที่มาเจอเนี่ยเงินไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ กระเป๋ายังคงอยู่ที่เดิม ก่อนที่เราจะรู้อะค่ะ ใน ในคืนวันนั้นน่ะ แต่ก็ สองสาม วันนั้นเราก็ได้ข่าวแล้วว่า อ่า มีคุณป้าข้างบ้านบอกว่า เฮ้ย เด็กข้างบ้านเธอนะ มีเงินใช้สะพัดเลยค่ะ แบงค์พันใช้จ่ายนะ ซื้อข้าวกินไปเซเว่น หลานฉันก็มาบอกฉันเนี่ย ฉันก็มาบอกแกเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร มีหลานชายของเราซึ่งเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกับเขาน่ะค่ะ ที่โรงเรียนมัธยมน่ะค่ะ เขาก็บอกว่า "ย่า ผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนเนี้ยซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้เพื่อนหนูด้วยนะ" เราก็ เอ๊ะ กำลังพักผ่อนกันเนี่ยค่ะ ก็เลยไปเดินดูว่า กลัวว่าของในตู้จะหาย ก็เดินไปทีแรกก็นึกว่าจะหยิบพระ หยิบพระเครื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอก นอกห้องนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะ จะมีเงินในห้องของเราหายที่เราเก็บไว้น่ะค่ะ
อืมก็คือซึ่งก่อน
จึงเป็นเหตุมา อ่า เขาจึงเป็นเหตุมาทำให้เราอะรื้อค้นตู้ของเราว่า อ้าว เงินของเราหาย เราก็เลยไม่ได้ปรักปรำเนาะ เราก็เลยแบบ โอ้โฮ เป็นเด็กหญิงคนนี้แน่ ๆ เลย เราก็เลย อะ เราจะไปแจ้งความแล้ว เราจะไปแจ้งความก่อน ค่ะ
ก็คือซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาบอกเราแล้วแต่เรายังไม่ทราบว่าเงินของเราหาย
ใช่ค่ะสอง สามสี่ วัน แล้วก็ เราก็ยังนิ่งนอนใจว่าไม่ ไม่มีใคร เราก็ไม่คิดอะค่ะ เราคาดไม่ถึง